คนไทยใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อชาวต่างชาติสงสัยจนต้องโพสต์ถามในเว็บบอร์ดต่างประเทศ เนื่องจากมีคนพูดให้ฟังว่า คนไทยใจดีเพราะต้องการเงิน และความจริงคืออะไร เขาเล่าว่า ฉันเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยมา2 สัปดาห์ และพบว่าคนไทยใจดีกับฉันมาก ฉันซาบซึ้งใจมาก เมื่อฉันพูดถึงเรื่องนี้ในที่ทำงาน มีคนบอกฉันว่าพวกเขาใจดีกับฉัน เพียงเพราะฉันมีเงินเท่านั้น ส่วนอย่างอื่นพวกเขาก็ไม่ค่อยเป็นมิตรนัก นั่นจริงเหรอ และจากกระทู้นี้นะฮะ มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายคน บางคนบอกว่าเคยมีประสบการณ์ตรง คนไทยเคยช่วยถีบรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียของเขา ไปส่งที่ร้านซ่อมไกล 30-40 นาที โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บางคนบอกว่าเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนไทย และเป็นความทรงจำที่ดีมาจนถึงวันนี้ บางคนก็บอกว่าอย่าไปฟังพวกขี้อิจฉาพวกนั่น เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาจะพูดถึงคนไทยว่าอย่างไรกันเลยนะฮะ ความคิดเห็นแรก อย่าไปฟังพวกขี้อิจฉา คนไทยเป็นคนดี ใครก็ตามที่พูดว่าระวังตัวไว้ด้วย พวกเขาอิจฉาที่คุณมีความสุข และเกลียดที่จะได้ยินสิ่งที่คุณพูดถึงเรื่องนั้น รอก่อนแล้วคอยดูว่าพวกเขาจะพูดอะไรอีก ฉันเคยเจอเรื่องแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว มีแต่คนที่น่าสงสารไร้เงินที่จะไปเที่ยว หรือไม่มีความกล้าพอที่จะไปเที่ยว ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางดีๆของคุณทิ้งไป ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยหลายครั้งอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน พวกเขาดูเหมือนจะมีความสุขจริงๆที่ได้ช่วยเหลือ ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดของพวกเขา และอาจจะได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธด้วย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันเห็นด้วย ตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มสำรวจเมืองใหม่ๆ ฉันลองนั่ง MRT เพื่อไปห้างสรรพสินค้า แต่ปรากฏว่าฉันลงผิดสถานี และต้องเปลี่ยนขบวน พนักงาน MRT ช่วยฉัน และอธิบายว่าต้องซื้อตั๋วแบบไหน เนื่องจากฉันยังใหม่กับที่นี่ ฉันไม่รู้ว่าฉันไม่สามารถใช้บัตรและปิดในการซื้อตั๋วได้ ตอนนั้นฉันอยู่ที่สถานีเล็กๆ ที่มีแค่เครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ และฉันต้องใช้เหรียญบาทในการซื้อตั๋ว แต่ฉันไม่มีเหรียญบาทติดตัวมากนัก พนักงานคนนั้นช่วยฉันอย่างใจดี โดยหยิบเหรียญจากกระเป๋าของเธอเอง มาให้ฉันซื้อตั๋ว ทั้งที่ฉันไม่ได้ขอความช่วยเหลือ ฉันรู้สึกทึ่งมาก เพราะฉันมั่นใจว่าสถานะทางการเงินของฉันน่าจะดีกว่าพนักงาน MRT คนนั้น นอกจากนี้ยังมีอีก2 ครั้งที่ฉันติดฝนโดยไม่มีร่ม และคนไทยก็ใจดีให้ฉันแชร์ร่มร่วมกับพวกเขา ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในสหรัฐบ้านเกิดของฉัน ฉันคงกังวลว่าพวกเขาจะพยายามปล้น หรือทำอะไรที่ไม่ดี แต่ฉันคิดว่าความใจดีและการดูแลกันในชุมชน เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยในคนไทย ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยเจอคนที่ใจดีกับฉันมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน บางคนชวนฉันไปดื่มและใช้เวลาเที่ยวเล่นด้วยกัน อีกคนที่ฉันเจอในงานปาร์ตี้ก็พาฉันไปเที่ยวรอบๆ และเราก็ยังเจอกันเป็นครั้งคราว ส่วนผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันคุยด้วยแบบไม่จริงจัง เธอมักจะยืนยันที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายกันเสมอ คนที่ฉันคบด้วยไม่มีใครขออะไรหรือพยายามเอาเปรียบฉันเลย แน่นอนว่าคุณอาจจะเคยเจอคนที่อยู่ตรงนี้เพราะต้องการเงินของคุณ แต่คนพวกนี้ดูออกง่ายมาก เพราะพวกเขาไม่พยายามปิดบัง ส่วนเพื่อนร่วมงานของคุณ บางคนอาจจะไม่เก่งเรื่องสังคม และคิดว่าประสบการณ์ของตัวเองคือความจริงเดียวที่มีอยู่ เรามักจะดึงดูดคนที่มีพลังงาน หรือมีทัศนคติคล้ายกับเราเสมอ ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยเจอครั้งหนึ่งและพบว่าคนท้องถิ่นสุภาพมาก อบอุ่น และเป็นมิตรมาก โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย เพื่อนของฉันเคยขับมอเตอร์ไซค์ล้มในพื้นที่ชนบท และภายในไม่กี่วินาที ชาวบ้านก็โผล่มาจากไหนไม่รู้เพื่อช่วยเหลือเขา และมั่นใจว่าเขาได้รับการดูแลอย่างดี ความคิดเห็นต่อไป ใช่เลย จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันในช่วง 8 ครั้งที่ไปที่ประเทศไทย ผู้คนมักช่วยเหลือฉันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เพียงเพราะพวกเขาเป็นคนใจดีเท่านั้นเอง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบยาวเลยนะฮะ ตอนนี้ฉันอยู่ในทริปครั้งที่ 8 ในประเทศไทย และนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ฉันรักที่นี่ ผู้คนมักจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มใจ แม้คุณจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับพวกเขา ซึ่งสิ่งแบบนี้แทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยในที่ที่ฉันจากมา คือสหรัฐอเมริกา ฉันมีประสบการณ์มากมายกับคนไทยที่เป็นมิตรและมีน้ำใจจนแทบจะนับครั้งไม่ถ้วน ตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัว ฉันกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เช่าจากภูเก็ต ลงมาทางใต้ของประเทศไทย ขณะที่อยู่กลางถนนในจังหวัดตรัง เครื่องยนต์ก็เกิดเสียขึ้นมา มีคนแปลกหน้าคนหนึ่งหยุดรถ เมื่อเห็นฉันเข็นมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทาง เขาช่วยลากฉันไปยังตัวเมืองถัดไป ซึ่งใช้เวลาขับรถประมาณ 30-45 นาที ถ้าเดินคงนานมากๆ เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ตามหลังฉัน โดยใช้เท้าดันท้ายรถของฉันไปข้างหน้า ในขณะที่เขาขับ และฉันก็บังคับรถของตัวเอง เมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆ และที่ร้านซ่อมรถไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลย ฉันเคยคบกับผู้หญิงไทยที่กระบี่ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น ฉันเลยโทรหาเธอให้ช่วยแปลภาษาเพื่อคุยกับช่าง พวกเขาบอกว่าต้องซ่อมเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนลูกสูบ ซีล และอื่นๆ แต่พวกเขาไม่มีอะไหล่และต้องใช้เวลา 4-5 วันเพื่อสั่งอะไหล่เข้ามา ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันเพิ่งคบกันไม่นาน ขับรถมารับฉันที่กระบี่ ซึ่งใช้เวลาขับรถไปกลับถึง 6 ชั่วโมง เธอพาฉันกลับไปบ้านพักของเธอ ขณะที่รอรถซ่อมเสร็จ เธอดูแลฉัน พาฉันไปกินอาหารที่เธอทำเอง ซึ่งเธอทำอาหารเก่งมาก และเมื่อรถซ่อมเสร็จ เธอก็ขับรถพาฉันกลับไปเอารถ ไม่มีสักครั้งที่เธอขออะไรตอบแทนจากฉันเลย ความคิดเห็นต่อไป ฉันจำได้ว่าฉันเคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็จำได้ว่าเคยเห็นกลุ่มคนทำงานบริการชาวไทยกำลังพักอยู่ในตรอก พวกเขาดูยิ้มแย้มแล้วก็มีความสุขกันเอง เหมือนกับตอนที่พวกเขายิ้มให้ลูกค้าที่จ่ายเงิน อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เมื่อคุณอายุ 50 คุณจะได้ใบหน้าที่สมกับสิ่งที่คุณเป็น หากคุณยิ้มบ่อย ใบหน้าของคุณจะมีรอยยิ้มที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สิ่งนี้เสแสร้งทำไม่ได้ ลองสังเกตดูรอยยิ้มของคนไทยสูงอายุครั้งหน้าที่คุณเจอสิ ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันกำลังท่องเที่ยวในประเทศไทย และฉันพบว่าคนไทยเป็นคนที่วิเศษมาก แต่สิ่งที่ฉันเจอก็คือเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติ พวกเขาไม่ค่อยเป็นมิตรเลย หยาบคาย และไม่ให้เกียรติผู้อื่น ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเจอเรื่องแบบนี้มากแค่ไหน ตั้งแต่เริ่มเดินทาง จนตอนนี้เข้าสู่เดือนที่3แล้ว ฉันเป็นชาวแคนาดาที่เดินทางคนเดียว เป็นคนง่ายๆ สบายๆ และเป็นมิตร แต่ฉันกลับกลายเป็นคนที่เก็บตัวเมื่ออยู่ที่นี่ ฉันพยายามเริ่มบทสนทนาและช่วยเหลือผู้อื่น แต่กลับได้รับการเมินเฉยอยู่เรื่อยๆ จนตอนนี้ฉันเลือกที่จะอยู่เงียบๆกับตัวเอง มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ตอนนี้ฉันพยายามจะไปในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวน้อยกว่า แต่ปีนี้ในประเทศไทย การหาที่แบบนั้นดูจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ คุณลองเดินทางเข้าไปในพื้นที่ภายในของประเทศไทย เพื่อหนีจากนักท่องเที่ยวดูสิ พื้นที่ชนบทของไทยเต็มไปด้วยเมืองที่น่ารัก แล้วก็มีการต้อนรับที่อบอุ่น ซึ่งแทบจะไม่เคยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเลย ความคิดเห็นต่อไป มันสำคัญด้วยเหรอ ฉันว่าฉันอยากให้คนไทยดีต่อหน้าฉัน เพราะต้องการเงินของฉัน มากกว่าที่จะไปที่ไหนอย่างฝรั่งเศส ที่พวกเขาจะร้ายต่อหน้าคุณ แถมยังต้องการเงินของคุณด้วย ความคิดเห็นต่อไป ฉันกำลังเดินอยู่ใกล้วัดปากน้ำในเขตภาษีเจริญกรุงเทพ และเหงื่อแตกเต็มตัวเลย ผู้หญิงไทยใจดีมากคนหนึ่งยื่นขวดน้ำให้ฉัน ตอนที่ฉันพยายามจะจ่ายเงิน เธอก็ไม่ยอมรับเงินของฉันเลย ฉันมีความทรงจำมากมายจากการเดินทางในประเทศไทย แต่เหตุการณ์เล็กๆแบบนี้ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของฉันเสมอ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ยาวเลยนะฮะ ฉันจะเปรียบเทียบกับอังกฤษให้ฟัง มีหลายครั้งที่ฉันขึ้นรถแท็กซี่ในไทย แน่นอนว่าคนขับต้องการลูกค้า แต่เขาก็พูดกับฉันด้วยความเคารพและก็เป็นกันเอง ซึ่งฉันไม่คิดว่าคนขับแท็กซี่ในอังกฤษจะปฏิบัติกับคนไทยในอังกฤษแบบเดียวกันนี้ เราทานข้าวหรือไปสถานที่ต่างๆ และคนไทยก็เรียกให้เราไปร่วมวงหรือหาที่นั่งกับพวกเขา ถ้าสถานการณ์สลับกัน ฉันไม่คิดว่าคนอังกฤษจะทำแบบนั้นได้ง่ายๆ เราไปโรงแรมและงานเลี้ยงที่แค่เรามาอยู่ตรงนั้น ก็รู้สึกเหมือนคนไทยดีใจจริงๆที่เราแวะมา ฉันไม่คิดว่ามันจะเหมือนกัน ถ้าคนไทยไปงานเลี้ยงที่โรงแรมในลอนดอน แน่นอน บางทีคนอังกฤษอาจจะดูเงียบขรึมกว่า และบางทีคนไทยอาจจะชำนาญเรื่องการเข้าหานักท่องเที่ยวมากกว่า ในอังกฤษ เวลาไปซื้อของที่ร้าน แคชเชียร์แทบจะไม่มองหน้าฉันเลย ถ้าฉันพยายามสบตาและยิ้ม ฉันอาจจะถูกมองว่าแปลกหรือน่ากลัว แต่ในไทยฉันไม่ต้องพยายามอะไรเลย ฉันไปเซเว่นกลางกรุงเทพหรือบนเกาะใกล้ๆ และแคชเชียร์ก็จะยิ้ม หัวเราะและสุภาพมาก พอฉันออกจากร้าน พวกเขาก็จะโบกมือให้ด้วย พวกเขาไม่ได้แค่หวังเงินของฉัน ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับอังกฤษ คนไทยก็เป็นมิตรสุดๆ แน่นอนว่ามันอาจไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอด เพราะฉันมองจากมุมมองของนักท่องเที่ยว แต่สำหรับฉันมันคือสิ่งที่สังเกตได้ และฉันคิดถึงมันมากเมื่อกลับมาที่อังกฤษ มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่รู้ว่ามีคนชอบเรา ความคิดเห็นต่อไป คนไทยเป็นคนนิสัยดีที่สุดกลุ่มหนึ่งที่ฉันเคยพบมา ภรรยากับฉันกำลังนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพจากกาญจนบุรี และเมื่อเราลงจากรถไฟ ฉันพยายามหาวิธีไปยังสถานีรถบัสต่อ ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อหาทิศทาง เธอถามว่าเราจะไปไหน เมื่อเธอรู้เธอก็บอกว่าตามฉันมาเลยไปทางเดียวกัน เธอพาเราไปยังสถานีรถไฟฟ้า MRT ช่วยพาเราขึ้นรถไฟและบอกให้เรานั่งไป 12 สถานี เธอไม่ได้ขออะไรจากเราเลย ไม่มีอะไรขายให้เรา เธอแค่เห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือและชี้ทางให้เราไปถูกทาง ความคิดเห็นต่อไป ไร้สาระ เคยมีคนแปลกหน้าหลายคนออกมาช่วยฉันโดยไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทน วัฒนธรรมมีความสำคัญ ลองไปอินเดียสิ แล้วจะเจอแต่คนนิสัยแย่ทั้งนั้น บอกตรงๆลองเปรียบเทียบกันดู ฉันไม่เคยเห็นใครทุบตีหมาบนถนนในประเทศไทยเลย แม้แต่เรื่องทิ้งขยะลงถนนก็ไม่เคยเห็นเช่นกัน ความคิดเห็นต่อไป สิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่พูดถึงประเทศไทยก็คือผู้คน คนไทยใจดีมาก และในชนบทพวกเขายิ่งใจดีมากกว่านั้นอีก ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แต่ฉันชอบคนเชียงใหม่มาก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ใช่เลย การมาเยือนประเทศไทย2ครั้งแรกของฉัน เกือบจะเป็นการเที่ยวในชนบททั้งหมด ชนบทที่แทบจะไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลย และที่นั่นฉันได้พบกับผู้คนที่ใจดีที่สุด และก็เป็นมิตรมากที่สุดในชีวิต พวกเขามักใช้เวลาในการสอนฉันออกเสียงคำในภาษาไทยให้ถูกต้อง บางครั้งพวกเขาก็เอาอาหารเช้า หรือเอากล้วยมาวางไว้หน้าประตูบ้านเรา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนทำ และไม่รู้จะตอบแทนหรือขอบคุณยังไง กรุงเทพรู้สึกเย็นชาไปมากเมื่อเทียบกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นมิตรมากกว่าสถานที่ส่วนใหญ่ที่ฉันเคยไปมาอยู่ดี ความคิดเห็นต่อไป คนไทยเป็นคนที่ใจดีที่สุดที่ผมเคยรู้จักมา ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีข้อยกเว้น แต่โดยรวมแล้วคนไทยยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไป คนไทยยอดเยี่ยมมาก ฉันมีแผลถลอกที่เข่า และตอนที่ฉันไปทำเล็บที่ร้าน พนักงานในร้านถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง จากนั้นเธอก็ทาครีมและยารักษาแผลให้ ทั้งที่ฉันทำไปแล้วที่โรงแรม มันเป็นความมีน้ำใจพื้นฐานของมนุษย์ และคนไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ความคิดเห็นต่อไป คนไทยดูเป็นกลุ่มคนที่มีความสุขมากนะ พวกเขาให้ความเคารพกันมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะค่อยๆหายไปในอังกฤษที่ฉันจากมา ฉันไม่ได้ดูถูกอังกฤษนะ แต่คุณมักจะสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ มันไม่จริงเลย คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจ และยินดีต้อนรับตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของพวกเขา ฉันดีใจที่คุณได้รับประสบการณ์ดีๆจากคนไทย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่พูดถึงคนไทยว่าคนไทยเป็นอย่างไร และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ